สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว Yanin Saethao นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอในวิชาภาษาไทยนะคะคำราชาศัพท์ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคำราชาศัพท์กันนะคะ ว่าคืออะไร คือคำสุภาพไพเราะที่ใช้เหมาะสมตามลำดับฐานันดรศักดิ์ของแต่ละบุคคลนะคะ มีไว้ใช้กับพระมหากษัตริย์ พระราชินี รวมถึงพระบรมวงศานุวงศ์นะคะ แล้วก็พระภิกษุสงฆ์และข้าราชการระดับสูงค่ะ ค่ะลำดับชั้นการใช้คำราชาศัพท์นะคะ มีดังนี้ค่ะลำดับที่อยู่สูงที่สุดก็คือพระมหากษัตริย์นะคะ รองลงมาก็คือราชินี แล้วก็รองลงมาอีกก็คือพระบรมวงศ์ชั้นขั้นสมเด็จบทพระบรมนะคะ แล้วก็รองลงมาอีกก็คือพระบรมวงศ์ชั้นเจ้าฟ้า รองจากชั้นเจ้าฟ้าก็คือพระเจ้าวรวงศ์เธอค่ะ หรือว่าสมเด็จพระสังฆราชนะคะ รองลงมาอีกก็คือหม่อมเจ้าค่ะ แล้วก็ตามด้วยข้าราชการลำดับสูงนะคะ เรามาทำความรู้จักกับคำนามราชาศัพท์กันนะคะ คือคำที่บัญญัติใช้กับพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์เกิดจากการเติมคำนำหน้าหรือว่าคำหลังท้ายนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะคำสอนก็จะเปลี่ยนเป็นพระบรมราโชวาทนะคะ หรือว่าพระราโชวาท พระโอวาท ตัวอย่างที่สองก็คือความคิดนะคะ เปลี่ยนเป็นพระราชดำริ หรือว่าพระดำรินะคะ ตัวอย่างที่สามก็คือคำพูดก็จะเปลี่ยนเป็นพระราชดำรัส หรือว่าพระดำรัสนะคะ ต่อไปคำสรรพนามราชาศัพท์นะคะ คือคำสรรพนามแทนชื่อที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์ พระราชินี พระบรมวงศานุวงศ์ โดยแบ่งใช้ตามลำดับขั้นตามฐานันดรศักดิ์นะคะ ตัวอย่างเช่นคำสรรพนามที่ใช้เฉพาะพระมหากษัตริย์นะคะ สรรพนามบุรุษที่หนึ่งก็คือตัวเรานะคะ เราก็จะแทนตัวเราพูดว่าข้าพระพุทธเจ้าเกล้ากระหม่อม สรรพนามบุรุษที่สองก็คือ เช่น ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท หรือว่าใต้ฝ่าพระบาทนะคะ สรรพนามบุรุษที่สามก็คือ พระองค์ท่านอย่างนี้ค่ะ ต่อไปคำกริยาราชาศัพท์นะคะ ก็ตัวอย่างเช่น กริยาราชาศัพท์ที่บัญญัติขึ้นเฉพาะ เช่น เสวยแปลว่ากินนะคะ แล้วก็บรรทมแปลว่านอนนะคะ กริยาราชาศัพท์ที่มีคำว่าทรงบวกกับกริยาสามัญเช่น ทรงเล่น ทรงยินดี แล้วก็กริยาราชาศัพท์ที่มีคำว่าทรงบวกกับนามสามัญนะคะ เช่น ทรงช้าง ทรงม้า กริยาราชาศัพท์ที่มีคำว่าทรงแล้วก็บวกนามราชาศัพท์นะคะ อย่างเช่น ทรงพระประชวรนะคะ กริยาราชาศัพท์ที่ใช้เสด็จนำหน้า เช่น เสด็จไป เสด็จราชสมทบ ค่ะ แล้วก็เราจะมาทำความรู้จักกับตัวอย่างคำราชาศัพท์ที่ควรทราบกันอยู่แล้วนะคะ ได้ยกตัวอย่างมาเช่นคำว่ากินคำราชาศัพท์ก็จะแปลว่าเสวยนะคะ แล้วก็คำว่าตายคำราชาศัพท์ก็จะแปลว่า สวรรคต พูดคำราชาศัพท์ก็คือตรัส ไปคำราชาศัพท์ก็คือเสด็จราชดำเนิน อาบน้ำคำราชาศัพท์ก็คือทรงพระสำราญ ป่วยคำราชาศัพท์ก็คือทรงพระประชวร บ้านคำราชาศัพท์ก็คือพระบรมมหาราชวัง พ่อคำราชาศัพท์ก็คือพระบรมชนก แม่คำราชาศัพท์ก็คือพระบรมราชชนนี ลูก ถ้าเป็นลูกชายก็จะเป็นพระราชโอรส แต่ถ้าเป็นลูกหญิงก็คือพระราชธิดานะคะ ค่ะ วันนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ